ระดับมหาเศรษฐีเปิดขุมทรัพย์ธุรกิจมาดามแป้ง อู้ฟู่สุดๆ ถือเป็นบุคคลมากความสามารถสำหรับมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ผู้บริหารหญิงทรงอิทธิพล ที่มีบทบาททั้งภาคธุรกิจและวงการฟุตบอลไทย สำหรับวงการกีฬามาดามแป้งถือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดการทีมนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย ในกีฬาเฟสปิก ครั้งที่ เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาดามแป้งได้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ลาออกเมื่อ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ขาดการดูแลจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ แต่มาดามแป้งก็ตัดสินใจกลับมาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอีกครั้ง เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปัจจุบันนั้นเป็นประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือในไทยลีก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชาย ทีมชาติไทยมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากทางกีฬาแล้ว มาดามแป้งยังมีอาณาจักรธุรกิจมหาศาล อ้างอิงข้อมูลจาก Credent Data พบว่าเป็นกรรมการบริษัท สิบหก แห่ง ถือหุ้น ยี่สิบ รายการ รวมแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เก้าแสนห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท หนึ่ง บริษัทจุรินทร์วงศ์จำกัดมีรายชื่อมาดามแป้งเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท ถือหุ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง หุ้น หกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สิบเจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาท ดำเนินธุรกิจประเภทการเงินและการประกันภัย ทุนจดทะเบียน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท สอง บริษัทซังออนเร่กรุงเทพจำกัด มีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท และถือหุ้น หนึ่งแสนสองหมื่น หุ้น หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สองร้อยยี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ดำเนินธุรกิจนำเข้าและขายปลีก สินค้าเครื่องหนัง เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท บริษัทณพันธ์ สองพันสิบห้า จำกัด มีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทถือหุ้น แปดหมื่นห้าพันสองร้อย หุ้น แปดสิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สองร้อยสิบเอ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาท ดำเนินธุรกิจให้เช่าและดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาท สี่ บริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท และห้องชุด กิจกรรมบริการเพื่อการบริการสำนักงานเบ็ดเสร็จ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ห้า บริษัทถ้ำสิงห์โฮลดิ้งจำกัดมีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท ถือหุ้น ห้าหมื่น หุ้น หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หนึ่งล้านสองแแสนสี่หมื่นสองพันสิบห้า บาท ดำเนินธุรกิจประกอบกิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลัก ทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาท หก บริษัทบ้านบึงเวชกิจ มีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจสถานพยาบาล ทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เจ็ด บริษัทภัทรลิชชิ่ง จำกัดมหาชน เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท ให้เช่ารถยนต์ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน หกร้อยสี่สิบหกล้านแปดแสนสี่ร้อยแปดสิบสาม บาท แปด บริษัทภัทรสัมพันธ์จำกัด มีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทถือหุ้น หนึ่งร้อย หุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หกสิบสี่ล้านสามแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสาม บาท ดำเนินธุรกิจถือหุ้นในบริษัทจำกัด ทุนจดทะเบียน สอง ล้านบาท เก้า บริษัทยุพงษ์จำกัดมีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการถือหุ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ หุ้น สิบแปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หนึ่งร้อยสิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสาม บาท ดำเนินธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ถือหุ้นในบริษัทจำกัด บริษัทมหาชน ทุนจดทะเบียน เจ็ดล้านห้าแสนบาท สิบ บริษัทยุพงษ์จำกัดมีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการถือหุ้น สี่หมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ หุ้น สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สามล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ดำเนินธุรกิจบริการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ บริการระบบสาธารณูปโภค ที่เกี่ยวข้องกับการบริการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน สี่สิบห้า ล้านบาท สิบเอ็ด บริษัทสถิระพัฒนา มีรายชื่อมาดามแป้งเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท ถือหุ้น เก้าร้อย หุ้น สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สามสิบล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสิบแปด บาท ดำเนินธุรกิจถือหุ้นในบริษัทจำกัด ทุนจดทะเบียน สอง ล้านบาท สิบสอง บริษัทสุวรรณชาติจำกัด เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจค้าปลีก ทุนจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านบาท สิบสาม บริษัทเมืองไทยเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทถือหุ้น แปดล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หุ้น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ดำเนินธุรกิจให้เช่าและบริการอสังหาริมทรัพย์ ทุนจดทะเบียน สี่พันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท สิบสี่ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน มีชื่อของนวลพรรณล่ำซำเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทและถือหุ้น สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสิบห้า หุ้น หรือ เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สี่ร้อยห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ดำเนินธุรกิจรับประกันภัยค้างจ่ายและบำเหน็จลงทุน ทุนจดทะเบียน ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สิบห้า บริษัท เอ พี พี Holding จำกัด มีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทและถือหุ้น ห้าพันห้าร้อย หุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หนึ่งแส นสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ดำเนินธุรกิจกิจกรรมซื้อขายเช่าอสังหาริมทรัพย์ ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท สิบหก บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจปัจจุบัน ขายเครื่องสำอางและเสื้อผ้า ทุนจดทะเบียน ห้าร้อย ล้านบาท